แล้วอิฐล่ะคะ ช่างให้เป็นอิฐอะไรคะ
ใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังเลยเป็นแล้วก็มีเป็นอิฐบล็อกนิดหน่อยตรงในครัวที่เป็นช่องระบายเพราะครัวเราอยากให้โปร่งๆ
ทั้งหลังเลย ค่ะ แล้วหนูเห็นสไตล์ไม่เหมือนใครคือแบบตรงนู้นอะที่พี่ทำแบบเชิงชายเนาะ
อือหือ
อันนี้ก็ใส่เป็นอะไรคะเนี่ยที่ทำวงกบไว้
ใส่วงกบเป็นวงกบไม้สักที่แบบเราเลือกเองถ้าเราตีฝ้าตรงนะมันเราก็จะไม่โป่งเราก็เลยบอกช่างว่าอยากตีฝ้าตามจั่วได้ไหมแบบ
ค่ะ อืม
ตีฝ้าตามจั่วมันก็จะได้เพิ่มความโปร่งในห้องแอร์ขึ้นไปอีกอะไรแบบ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องเอ๋นะคะพามาชมไอเดียร้านอาหารนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ได้พี่เจ้าของร้านนะมารีวิวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อเจนนี่นะคะเป็นเจ้าของร้านจานเด็ดท่ามะกาขายอาหารป่าพวกอาหารป่าค่ะ
อาหารป่าใช่ไหมคะ
อาหารป่าอาหารรสจัดอาหาร
ที่เป็นอาหารป่าทั้งหลายแหละนะมีทั้งหมดเลย
ใช่ที่เป็นอาหารอะไรเก้งกวางจระเข้หมูป่า
ใช่ไหมคะ มีหมดเลย ร้านเด็ดร้านอาหารจานเด็ดคือเด็ดจริงๆรสชาติเด็ดจริงๆใช่ไหมคะพี่
รสดีนะรสจัดต้องคนกินรสจัดคนแถวนี้ก็จะ มากินแบบว่าต้องคนกินรสจัดนะ
ค่ะ ก็สำหรับร้านพี่เนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่10 โมงเช้าถึง3 โมง4 โมงแล้วแต่ถ้าลูกค้านั่งอยู่ก็ยาว
ยาวได้หมดเลยนะคะแล้วก็ทำไมถึงเป็นแบบเปิดร้านอาหารใหม่คะทำร้านอาหารใหม่คะ
ได้แล้ว อ๋อก็ตอนแรกร้านเก่าอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะก็
ค่ะ
พอดีแบบลูกค้ามานั่งบางทีหน้าร้อนก็ร้อนเราก็อยากทำห้องแอร์แบบว่าให้ลูกค้านั่งได้ สบายๆโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยพอดีมีที่อยู่ข้างหลังบ้านก็เลย
ค่ะ
ปลูกขึ้นมาใหม่ยังคิดว่าเดี๋ยวทำใหม่จะได้รองรับลูกค้าได้มากขึ้นด้วยร้านเก่าก็โต๊ะน้อย
ค่ะ
โต๊ะมีโต๊ะน้อย
ท่านผู้ชมคะร้านอาหารเนี่ยสไตล์มินิมอลเนี่ยพื้นที่ใช้สอย143ตารางเมตรนะถ้าหนูพูดเองราคานะท่านผู้ชมจะหาว่าโม้นะพี่เจนนี่ก็เลยแบบมารีวิวด้วยนะคะในราคาก่อสร้าง800,000
850,000 850,000เป็นรับเหมาหมดเลยแล้วก็ช่างก็ใช้วัสดุที่ดีด้วยแบบเหมือนแนะนำเราด้วยนะไม่ใช่ว่าช่างแบบ
ค่ะ
เอานู่นเอานี่มาใส่ให้เราก็คือแนะนำของทุกอย่างก็คือดีช่างก็คัดอันไหนบางทีเราคิดว่าแบบนี้ดีไหมช่างก็บอกว่าเขาก็แนะนำว่า ใช้แบบนี้ดีกว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะบางทีเราก็ไม่ได้รู้เรื่องบ้านใช่ไหมคะเรื่องก่อสร้างอย่างเงี้ยช่างเขาก็
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าแบบถ้าเราเลือกวัสดุแบบนี้ในอนาคตเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำให้โดยที่ว่าไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยก็คือเลือกวัสดุ
ค่ะ
มาให้เราในงบที่เราตั้งไว้
แล้วเรื่องในการออกแบบของร้านนะคะเป็นร้านอาหารเนี่ยทำไมพี่แบบพี่เจนนี่ถึงออกแบบเป็นสไตล์มินิมอลอย่างเงี้ยคะ
ก็น้องสาวชอบอะไรเรียบๆอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ชอบแบบเรียบๆและอีกอย่างเราทำร้านในแบบครอบครัวแบบว่าไม่ได้จ้างลูกจ้าง ไม่ได้จ้างลูกจ้างก็ทำกันเองแม่กับน้องอะไรแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าถ้าร้านโล่งๆเรียบๆก็น่าจะทำความสะอาดหรือว่าดูแลง่าย
ง่าย
ดูแลง่ายแบบว่า
ท่านผู้ชมคะเห็นร้านใหญ่ๆแบบนี้นะมีหน้ากว้าง 11 นะลึกอยู่ที่ 13 เมตร 143 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยเนี่ย1ห้องทำอาหาร 1 ระเบียงนะคะ 1 ห้องครัวใหญ่และก็ 2 ห้องน้ำเราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะไปค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
ดูด้านนอกแล้วนะคะสวยแล้วอยากให้พี่เจนนี่พาไปชมด้านในหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีทด้วยใส่ฉนวน PE ด้วย
ใช่บุพิว หนา1 นิ้ว
ค่ะ แล้วอิฐล่ะคะช่างให้เป็นอิฐอะไรคะ
ใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังเลยเป็นแล้วก็มีเป็นอิฐบล็อกนิดหน่อยตรงในครัวที่เป็นช่องระบายเพราะครัวเราอยากให้โปร่ง
ทั้งหลังเลย ค่ะแล้วหนูเห็นสไตล์ไม่เหมือนใครคือแบบตรงนู้นอะที่พี่ทำแบบเชิงชายเนาะ
ๆอือหือ
อันนี้ก็ใส่เป็นอะไรคะเนี่ยที่ทำวงกบไว้
ใส่วงกบเป็นวงกบไม้สักที่แบบเราเลือกเองเราเพราะว่าเราคิดว่าร้านน่าจะ ใช้ของดีหน่อยเพราะมันอยู่กลางแจ้งแบบว่าโดนบางที ฝนสาดแดดฝนถ้าเราเลือกไม้ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าวันข้างหน้าเราอาจจะต้องแก้ไขอะไรแบบเนี้ยอยากให้ทำ
ค่ะ
ดีไปเลย
ดีไปเลยใช่ไหมคะ
ช่าง ก็ดีช่างก็เลือกแบบ ช่างก็บ่นเหมือนกันนะว่าโอ้วงกบเกือบแสนแต่เขาก็เอาให้ช่างก็ยอมช่างก็ยอมถ้าเอาแบบแต่ไม่บวกเพิ่มนะต่อให้เป็น
ค่ะ
แบบไหนรอวงกบนี่ประมาณ หลายเดือนสองเดือนอยู่เหมือนกัน
อ๋อวงกบเป็นไม้สักเลยใช่ไหมคะแล้วส่วนด้านเนี่ยที่หนูเห็นเนี่ยเป็นประตูไม้สักด้วยไหมคะหรือว่าเป็นประตูอะไรคะ
วงกบ ใช่ใช่เป็นไม้ไปดูใกล้ๆได้ เออน่าจะตรงนี้เป็น วงกบก็เป็นประตูไม้สักแต่ว่าใส่กระจกเต็มบานใส่ข้างๆเป็นบานกระทุ้งเผื่อบางที ลูกค้าน้อยไม่ได้เปิดแอร์เราก็ เปิดรับลมได้ด้วยเปิด
ถือเป็นไอเดียที่ดีนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่มองเป็นแบบ
ใช่บางที เย็นเย็นบางทีไม่น่าร้อนมันก็มีลมไงตรงนี้มันก็มีลม บางทีไม่ใช่หน้าร้อนลมมันก็มีมานะไม่ร้อนมากก็เปิดรับลม
ค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณของระเบียงเนี่ยค่ะก็คือในราคารวมทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่เป็นรวมด้วยค่ะ
850,000 บาท
ใช่เราอยากให้ลูกค้าเปิดมาก็มีที่ยืนได้ก็ ยืน
รับลมเนาะ
ใช่ใช่ยืน
อ่ะเป็นบริเวณตรงด้านนี้แล้วกันค่ะอันนี้เป็นบริเวณของอะไรคะ
ตรงนี้ก็เป็นในห้องโซนห้องแอร์ห้องแอร์
ค่ะ
ห้องแอร์ที่แต่ว่าเราก็จะทำโซนด้านหน้าที่เป็นโซน outdoor ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำยังคิดทำไปคิดแบบไป แล้วช่างก็แถมนี่ด้วยนะ built-in ให้เล็กน้อยด้วยเป็นบาร์เป็นบาร์น้ำเป็นบาร์โชว์
ค่ะ
แล้วก็เป็น sink ข้างในที่เป็นแบบแถมบิวให้ด้วยแล้วก็ ในครัวก็จะมีโต๊ะกลางแต่ว่ายังไม่ได้ทำช่างก็จะทำให้ด้วย
อ๋อ ได้ค่ะก็สำหรับนะคะบริเวณที่นั่งเนาะตรงนี้ก็มีขนาดกว้างอยู่ที่10 11นะคะแล้วก็ลึกอยู่ที่5ค่ะท่านผู้ชมก็คือถือว่าเป็นขนาดที่พอเหมาะมากๆเลยอันนี้ก็ปูกระเบื้องนี่พี่มีแบบหรือยังคะว่าจะไซส์ไหน
อืม อ๋อมีแล้วกระเบื้องเราก็ส่งให้ช่างเลยอยากได้ลายไหนเขาก็เดี๋ยวเขาก็จัดให้
แล้วทำไมถึงออกแบบปกติอะหนูเห็นแบบว่าถ้าเป็นทรงจั่วแบบนี้เขาจะเป็นฝ้าแบบตรงเลย
เหมือนกันหมดนะคะเหมือนอ๋อฝ้านี่เหรอถ้าเราตีฝ้าตรงนะมันเราก็จะไม่โป่งเราก็เลยบอกช่างว่าอยากได้ตีฝ้าตามจั่วได้ไหมแบบ
ค่ะ อืม
ตีฝ้าตามจั่วมันก็จะได้เพิ่มความโปร่งในห้องแอร์ขึ้นไปอีกอะไรแบบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไฟ ฝั่งฝ้าที่เป็นเขาเรียกไฟอะไรอะแล้วก็เออใช่ที่เป็นฝั่งที่ไม่ใช่ไฟหลุมอะนะ
LED เหรอคะ ค่ะ
มันก็จะ ไม่ต้องทำความสะอาดเพราะว่าบางทีอยู่กันแค่นี้ เวลาไฟ
ทำความสะอาดไม่ถึง
โคมใช่ไหมเราก็ลำบากแล้ว
ค่ะเดี๋ยวไปอีกโซนนึงค่ะบริเวณทางด้านนี้เป็นบริเวณของอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องครัว ที่เป็นห้อง
ห้องครัวใหญ่ขนาดนี้เหรอคะเนี่ยพี่ทำไมออกแบบได้แบบใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
<laughs> ก็คิดว่า ตอนแรกก็จะทำว่าห้องสต็อกของพวกเก็บข้าวสารเก็บพวกของสต็อกแยกไปไหมช่างก็แนะนำว่า ให้มันทุกอย่างอยู่ในห้องครัวไปเลยดีกว่าใช่ไหมอันนี้ที่ทำปลั๊กไว้เยอะๆก็อาจจะเป็นแบบตู้แช่ตู้อะไรทุกอย่างของสต็อกก็คือเก็บไว้ตรงนู้นได้เลย ตรงนี้ก็เป็นทำกับข้าวตรงนี้เป็นเตาแก๊สก็ให้รับลมแล้วก็ซิงค์ล้างจานแล้วฝั่งนู้นก็เหมือนห้องสต็อกก็อยู่ในห้องครัวไปเลยเราจะได้ไม่ต้องแยกดูแล
ค่ะ
จะ
ค่ะ
หยิบของอะไรแบบเนี้ยเราจะไม่ต้องเดินไปเดินมา
พื้นที่โล่งๆเนาะพื้นที่โล่งๆก็จะแบบว่าหยิบของได้ง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยหนูเห็นแบบปลั๊กอะช่างเดินเยอะมากๆ
ใช่แล้ว ช่างเดินเยอะเยอะเยอะก็ดีกว่า เกินก็ดีกว่าขาดก็เลยให้เดินเยอะหน่อยบางที
แล้วทางนี้ใช่ไหมที่พี่เจนนี่บอกว่าแถมให้ด้วย
แถมให้ด้วยมี built sink แล้วก็มีโต๊ะกลางอันนึงเวลาเราทำกับข้าวเราต้องมีโต๊ะกลางหั่นของอะไรแบบเนี้ยช่างก็ทำให้ด้วย
ช่างก็ทำให้ด้วยนะคะ
ช่างใจดีช่างใจดี
ค่ะพูดถึงขนาดนี้ละนะคะพี่เจนนี่สะดวกให้เบอร์ช่างไหมคะ
ได้ค่ะได้ท่าน
อ่ะ ช่างนะคะชื่อจงเอกเนาะท่านผู้ชมขาเบอร์โทรศัพท์ 0861635437 สามารถโทรสอบถามช่างได้โดยตรงนะว่าช่างรับที่ไหนบ้าง
ได้ได้ได้ค่ะ
นะ ค่ะก็อันนี้บริเวณของห้องครัวส่วนนี้ก็เป็นหน้าต่างนี้ช่างให้เป็นสั่งตัดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ เป็น หมายถึงช่างทำให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสั่งตัดแบบในนี้ทั้งหมดเนาะ
ใช่สั่ง ตัดตามขนาดที่เขาเพราะเราอยากได้ทุกอย่างมันให้มันเต็มบานหมดเวลาเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยเรายืนอยู่นี่ก็ถ้าเราเปิดมันก็มีลมนะลมก็เข้าใช่ไหมอย่างที่เรายืนอยู่
ค่ะ แล้วหนูเห็นเนี่ยก็คือมาห้องครัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำอีกสักนิดหนึ่งนะคะในราคานี้รวมห้องน้ำด้วยเหรอคะ
ตรงนี้ ได้ รวมห้องน้ำสองห้องห้องน้ำสองห้องไม่พอแล้วก็มีห้องโถฉี่ผู้ชายทำให้ด้วยนะ
ในราคานี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นโถฉี่ผู้ชายสองโถแบบ ผู้ห้องน้ำผู้หญิงสองโถแล้ว
ใครเป็นคนจัดไอเดียคะเนี่ยตรงนี้สำหรับห้องน้ำ
เราออกแบบกันเองกับน้องสาว
ค่ะ
แล้วก็ ค่อยๆบอกช่างคิดไปก็ออกแบบไปตอนเขาก่อขึ้นมาเรามองแล้วตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็เป็นทางออกครัวใช่ไหมที่ว่า
ค่ะ
ทุกที่ร้านเก่าอ่ะครัวจะเป็นครัวเปิดที่ ลูกค้าก็เดินเข้าเดินออกทางที่เราทำกับข้าวเราก็อยากแยกส่วนว่าครัวก็ด้านหลังเลยลูกค้าเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องผ่านครัวก็เดินมาทางนี้ได้เลยแบบว่า
อ๋อทำทางเดินมาให้พร้อมด้วย
ใช่ ทางเดินไว้
นี่ห้องน้ำมาอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ใช่ต้นไม้นี่เราปลูกรอ ก่อนร้านจะสร้างปลูก ทำแนวไว้
ร้านสวยมากๆเลยอันนี้ก็ต้นอะไรคะเนี่ยปลูกเพื่อ
ต้นปาล์มปลูก
ต้นปาล์ม
ลงไว้ก่อนที่จะคิดจะทำร้านเพราะว่าให้มันเผื่อมันจะได้โตทัน
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็พาท่านผู้ชมเนี่ยชมไอเดียร้านอาหารแล้วถ้าใครสนใจนะอยู่แถวแถวโซนแบบอำเภอท่ามะกา
กาญจนบุรีได้หมด
แล้วอยากมาทานอาหารป่ารสเด็ดๆนะคะให้พี่เจนนี่บอกร้านอีกสักรอบนึงนะคะ
ได้เลย ชื่อร้านจานเด็ดค่ะอยู่ตรงระบบท่ามะกาถ้ามี signature เราก็จะเป็นหมูกรอบคั่วเกลือกะเพราปูไข่เจียวปูแล้วก็อาหารป่าทั่วไปแกงป่า เก้งกวางจระเข้หมูป่ามีหมด
มีหมดนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พาชมร้านอาหารสวยๆแล้วก็ในงบเนี่ย850,000ก็สร้างได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่แต่ไม่ถึงร้านก็สร้างได้ดีไม่ถึงร้านก็สร้างได้
โอเคขอบคุณ
ได้คิด ได้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ